สวัสดี FC พี่น้องทุกท่านนะคะ พี่น้องจ๋า พี่น้อง FC ใหม่ FC เก่านะคะ พี่น้องจ๋ามาจะพบเจอกับพี่ใจพารวยนะคะ วันนี้พี่ใจก็จะพามาสรุป4นอยนะคะ4นอยชุดรวม2ตัวบนล่างนะคะ แล้วก็แยกนอย4นอยวิ่งรูดให้นะคะ พี่น้องแล้วก็ไปสรุปกันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับนอยเฉพาะกิจนะคะนอยเฉพาะกิจผลที่ออก3 3 5 2 6นะคะ พี่ใจไม่มี5เนาะมี3คืออันนี้นะที่พี่บอกว่า ตัว ใครชอบ3ก็จะเอาทั้งชุดนะคะ นะแต่ว่าได้วิ่งรูดนะพี่น้อง3เข้านะคะ3 5แล้วก็2 6อันนี้บนล่างเลยนะคะรูดนะ อันนี้2เด้งรูดนะคะพี่น้อง นะคะ ต่อไปนอยพิเศษนะคะนอยพิเศษผลที่ออก9 7 3 7 6นะคะพี่น้องจ๋า73มาในชุดรวมนะคะ นี่ตัวจับคู่นี่7นี่3นะคะพี่น้อง สำหรับ3ตัวนะคะ เด่น จับคู่นะคะ9 9 3 7นะคะพี่น้อง9แล้วก็3แล้วก็7นะ3ตัวนะ อันนี้ ชุดเด่นเนาะเข้า3ตัวเลยนะคะพี่น้องจ๋า แล้วเราก็ได้วิ่งรูดที่6นะคะ73ก็เข้ามาในชุดเด่นรวมนะคะแล้วก็จับคู่3ตัว แล้วก็76นะคะ76เราก็เข้า2เด้งอันนี้ก็2เด้งเลยนะ7นะเข้านะคะพี่น้องบนล่างเลยนะ อันในชุดเด่นรวมนะ ชุดเด่นรวมด้วยพี่น้อง ต่อไปเราก็จะไปที่นอยปกตินะคะพี่น้องนอยปกติก็ ผลที่ออก049นะคะ64เนี่ยพี่น้อง64นะคะ แล้วก็เข้าวิ่งรูด4นะคะ49นะ เนี่ย49ในชุดรวมก็มีนี่ชุดรวมนะคะพี่น้องจ๋า เนาะ นะคะ เราได้วิ่งรูดด้วยแล้วก็64นี่2เด้งอีกแล้วนะคะถ้าใครรูดนะ พี่ใจบอกว่าจำนะว่าฝั่งเนี้ย พี่ใจจะเน้นรูด เพราะว่าเวลาเข้ามาเด่นมันจะเข้าเนาะจะเข้า บางทีเห็นไหมบางทีในชุดนี้มันก็มีแต่มันมี64นะพี่น้องมันมี64มีตัวเด่นแล้วก็นี่ ตัวจับคู่ด้วยนะคะ เสียดายไม่มี0เนาะถ้าได้มี0ก็เป็น0 4 9 3ตัวอีกนะพี่น้องแต่สำหรับเราวิ่งรูดได้2เด้งแล้วก็อยู่มีในชุดรวมด้วยทั้งคู่เลยนะคะ ชุดรวมเลยทั้งคู่นะ6 4 9 4 4 9เนาะ ต่อไปนอย VIP ครับพี่น้องจะนอย VIP ผลที่ออก209 230990นะพี่น้องนี่ แล้ว9ก็มีนะคะ209เนาะ แล้วก็มา23มาคู่เลยค่ะพี่น้องตัวเด่นนะ2เด้งอีกนะอันนี้ก็นะคะ2เด้งอีกนะคะ ถ้าเกิดว่า ใครที่แบบว่าบางทีเอาจับคู่พี่ใจบอกว่าในนี้ก็สามารถจับคู่ก็ได้เนาะ วันนี้23เข้าทั้ง2หน่อยเลยเนาะหน่อยเฉพาะกิจแล้วก็หน่อย VIP นะพี่น้องจ้ะก็ยินดีกับพี่น้อง FC นะคะที่แบบว่าเข้ามาหยิบมาจับเอาตัวเลขนะ แต่ว่าไม่ค่อยมีคนเข้ามาดู <laughs> พี่ใจก็ให้ตัวเลขเข้าดีๆนะ ไม่รู้ยังไงไม่มีใครเข้ามาดูสงสัยมองไม่เห็นหรือเปล่าไม่รู้เนาะ ก็โอเคพี่น้องจ๋า เราก็จะไปต่อของวันที่19กันเลยนะคะไวมากเดือนหนึ่งวันที่19แล้วนะคะพี่น้องจ๋าก่อนจะไปรับชมของวันที่19พี่ใจก็มีคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุ18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องจ๋า โอเคนะ สำหรับ วันที่19พี่ใจให้เด่นอยู่ที่029นะคะ อันนี้เป็นตัวจับคู่นะ คะพี่น้องอันนี้จับคู่ได้นะ จับคู่กันได้2ตัว3ตัวนะคะพี่น้องพี่ใจก็ลองจับให้ดูนะพี่น้องชื่นชอบก็ลองหยิบจับไปตัวละบาท2บาท ไม่ชอบก็ผ่านนะคะเพราะว่าพี่ใจก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาตัวไหนและพี่ใจก็เป็นคนที่ จับ3ตัวไม่เก่งด้วย นะคะ บางทีตัวเองจับเองนะฟลุกก็ถึงได้นะคะ ก็สำหรับตัวเด่นพี่ใจก็จะวางไว้ให้นะคะอันนี้คือในล็อกนะทั้งหมดคือในล็อกของ เด่นหวยลาวนะคะ ในล็อกหวยลาวของพี่ใจนะของคนอื่นไม่รู้แล้วก็พี่ใจก็วางไว้หมด คือพี่ใจหยิบมาทั้งหมดแล้วก็คือจับคู่ในตัวเด่นนะคะ เพื่อนๆชื่นชอบตัวไหนก็หยิบจับเอาได้ไม่ชอบที่พี่ใจติ๊กให้สีแดงนี้นะคะ คือมันดูตัวเลขเยอะแต่ว่าพี่ใจก็ เจาะให้ไม่กี่ตัวเนาะ เนี่ยแค่3นะคะอันนี้ก็เนี่ย นะคะพี่น้องจ๋า ก็สำหรับวิ่งลูดทางนี้ก็เน้นลูด สำหรับเน้นรูดวิ่งนะคะพี่น้องใครชอบด้านนี้เนาะก็สามารถเลือกหยิบจับเอาได้นะคะอย่างเมื่อวานเนี่ยเข้าดีดีเนาะ2เด้ง3เด้งนะคะพี่น้องจ๋าก็ยินดีกับพี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ใจด้วยนะ แล้วก็แชร์ออกไปเพื่อจะได้ เพื่อนๆจะได้เห็นเยอะกว่านี้พี่ใจให้เลขแล้วพี่ใจก็อยาก ให้พี่น้องมาหยิบมาจับเอาเนาะ นะคะให้มันเข้าแล้วก็ไม่มีใครมาเอาก็เสียดายนะ ก็ แอดมิน <laughs> แอดมิน ได้อยู่คนเดียวพอทำแล้วไม่มีใคร เอาไปใช้ก็แอดมินเอาไปใช้อยู่คนเดียวนะคะพี่น้องจ๋า ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะมีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกวันนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ